สวัสดีครับผมนายชัชวาลย์ นำช้างนะครับผมนักศึกษา 624104010 นะครับ เพลงนี้ก็จะเป็นเพลง Mire นะครับผมก็ มีชื่อเพลงว่า Mire นะครับผมแปลว่า บึงนะครับ หรือว่าหนองน้ำ ก็เป็นการล้อกับเพลงที่ทำก็คือเพลง Key Minor นะครับผมก็เป็นชื่อเพลงนี้นะครับผม ก็อารมณ์เพลงก็ตาม Minor ครับก็ จะมีความเหงานะครับผมเหมือนแบบเรานั่งอยู่ริมบึงนะครับ มันก็จะเหงาเพลงนี้ จะอยู่ในคีย์ C sharp minor นะครับผมมีการเปลี่ยนคีย์ทั้งหมด 2 ครั้ง ก็ จะ เปลี่ยนคีย์ครั้งแรกจะเปลี่ยนคีย์ด้วย secondary dominant นะครับผม ที่ห้องที่ 16 นะครับผม เปลี่ยนไปเป็นคีย์ B นะครับ แล้วก็ มีการเปลี่ยนคีย์อีกครั้งหนึ่งในห้องที่ 24 นะครับ เป็นกลับเป็นคีย์ C sharp minor นะครับผม เพลงนี้ก็มี 32 ห้องนะครับผม ด้วยอัตราความเร็วก็คือ 60 นะครับผม ก็เพลงนี้ก็เหมือน กันกับเพลง Key Major ครับ ก็คือจะมีการใส่ Augmented Six นะครับผม ก็มีทั้ง 3 รูปแบบเลยคืออิตาลี ฝรั่งเศส แล้วก็ เยอรมันนะครับผม แล้วก็มีการใส่ N6 ไปบ้างครับ แล้วก็ มีการใส่ non chord tone ในการเชื่อมคอร์ด เชื่อมเมโลดี้ต่างๆนะครับ